เดี๋ยวเราลง
อ๋อมันมี
ไปกระโดดบ่อจระเข้กันแม่เสือเลี้ยงลูกหมู
เฮ้ยแล้วเสือไม่กินหมูเหรอ
ยิ งเสือเฮ้ยดูดิภาพเนี่ยโคตรน่ารักเลยอ่ะ จะโดนหัวแล้วว่าเสียดายว่าเขากั้นกรงเอาไว้ไม่งั้นนะเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปเลย มันเชื่องขนาดนี้เลยเหรอวะ
เหมือนหมา
เออเหมือนหมาเหมือนลูกหมา
เหมือนหมาเลย
นี่เลยเราดูเสือไปแล้วใช่ปะ
อืม
ต่อไปนี่เดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าเอาไปหย่อนแถวไหนฮะ
หย่อนง่ายๆจระเข้เลยค่ะ
แล้วแต่เลยใช่ไหมครับว่าอยากเลือกทำเลตรงไหนอ้าวอ้าว
ค่ะสองฝั่ง
นี่มีถ่ายรูปกับเสือมีอุ้มจระเข้
นี่
ดู
ไงเสือไอ้หนุ่ม
มีเป็ดกินจระเข้ ใช่แล้ว นี่ไงโอ้โหนี่เจ้าถิ่นมาเอง
พี่หนุ่มว่าคน พี่หนุ่มว่าเสือผู้เมีย
ฮะ
เพศอะไร
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
เฮ้ยอยู่ดูถ้ายืนก็รู้แล้ว ดูท่านั่งมัน
เพศเมีย
รู้ได้ไงวะ
อ๋อ อ๋อ
รู้ได้ไงวะ
เพราะคนเป็นผู้ชาย
เฮ้ยแม่งเย็นเหมือนเย็น
ข้างในเย็นใช่ไหมเนี่ยไม่เย็นไม่ได้เย็นเลย โหเขาเก่งมาก ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่เองโอ้โหสุดยอด ดูดิ โอ้โหนี่จับเชิดหน้า
ลา
ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปไหมคะ มาค่ะ
ตรงนี้เขาให้ถ่ายได้เหรอ
ถ่ายได้
54 20
อ้าวอ๋อ
54 20
โอ้โหนี่มันสุดคืนเลยนี่หว่า มา เย่ เย่เฮ้ยลืมเปลี่ยนแอปก่อน โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปแต่งได้
ถ่ายไปละ
หนึ่ง
น่ารัก
แข่งภูมิ
โอ้โห ว้าวว้าไม่เอาผมขึ้นหนุ่มศิลาครับ ใครวะ ดูก่อนได้ครับ ครับ เลยถ่ายได้เลยครับ ไหนฮะ
ค่ะ
อ๋อ อาเชิญเลยค่ะคุณผู้หญิง
เฮ้ยยิ่งไปทางไหนอ่ะข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ ยิงได้เลยปะครับเนี่ย
ครับต้องดึง
อ๋อต้องดึงก่อนครับ
ทำไงอ่ะ
นี่ครับดึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ผลักไปที่เดิมครับ แล้วก็ผลักไปที่เดิมครับ
อ่ะให้ก่อนให้
เอาเลยเอาเลย
ยิงเสือเหรอ
ไม่ใช่ยิงเสือ ยิงเป้าตรงนู้นแม่ นี่เอาหาปะเนี่ยหรือคิดจริงเนี่ย ฮะ โอ้โหนี่ไก่ยิงเสือเลยเว้ย แล้วลาวแล้วลาว เฮ้ย เสือเห่า
เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อเซฟไว้ เอาไหน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โดนอะไรวะ
คิดดูดิโดนเหล็กอ่ะ มันคนแม่นอ่ะ
เสือกใช่ปะ
เออ
ไม่เอาอีกอ่ะเอาอีก
โห โทษนะฮะ โทษนะฮะ เอาเลย โอ้โห เป้งเป้งเลยว่ะ โอ้โห
ทำไมโดนอ่ะโผล่
เออ ฮะ หล่อเลยอ่ะโอ้โห หล่อเลยอ่ะดูดิ เอ้าไม่เห็นร่วงอ่ะ โดนเหล็กตรงไหนอ่ะ เย้เก่งมากโดนเหล็ก
ไม่โดนเลย
เย้ ดูดิและแล้วเราก็เหมือนทำให้เสือนั้นมีความสุขกันดูดิเห็นปะ
แย่งกันหยิบสองชิ้น
เออ แย่งกันเลยเสือได้โกงมีเป็น10เลย แย่งกันเลย แต่ว่าเออเนาะก็ไอเดียดีอ่ะ ยิงอาหารเสือโอเคเลย เนาะ
คิดว่ายิงเสือ
ตอนแรกคิดว่ายิงเสือจริงๆ
เลยครับ
มันเป็นมุก
เออ ไป เราก็ให้อาหารเสือไปแล้ว
ไปไหนต่อน่ะ
ฮะ เอาเป็นว่าตามแผนที่แล้วนี่เลย เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเจออะไรก็ไปตรงนั้นเลยค่ะ
เจอถังขยะทำไงอ่ะ
โอ้โหก็มุดลงไปเลยสิคะแม่ ไม่ใช่นี่เรามันก็มีกิจกรรมที่ทำอยู่ ดูที่เขามุงดูมาอยู่เลย มา
หน้าโลตัสหน้าโลตัส
อย่างนี้เหรอ เฮ้ยเคยไปเต้นเหรอโอ้โห ว่า นี่คือถ่ายรูปกับเสือ อ๋อที่ถ่ายรูปกับเสือ ถ่ายไหม เสืออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย4 เดือนเหรอครับมันเริ่มกินเนื้อยังพี่ กินแล้วเหรอ นั่ง อ้าวพนมมือ เออ น่ารักจัง อ๋อโอ้ให้นมเสือ โอ้ จับแรงๆเลย น่ารักจังเลยเนี่ย
แม่
น่ารักครับ
ไม่แต่มือมันนุ่ม
มือมันนุ่มเหรอโอ้โหกรงเล็บมาแล้ว มือมันนุ่ม
มอง
มันเคยกัดป่ะพี่ ไม่เคยไม่หรออายุเท่าไหร่4 เดือน5 เดือน
มีชื่อไหมเนี่ย
ชื่ออะไรครับ อ๋อ อยากมีฮะตั้งให้
เหมือนเติมกด
ตั้งชื่อให้มันว่าน้องฟูฟี่
เหมือนรักสัตว์เนอะ ไอ
อืม
เหมือนหมาปะ
ดูสิอุ้งมือนุ่มมากอ่ะ
นุ่มสิเกาะแขนแม่อยู่ เริ่มจิกแล้วนะ
เริ่มจิกแล้วเหรอ
เริ่มเข้าไปข้างในแล้วนะ
ว้าย แรงมากเลยนะจ๊ะ เหมือนเขี้ยว <laughs> มันเขี้ยวอ่ะ แต่อันนี้เราเดาใจมันก็ไม่ได้นะพี่นะ มันเสือ โอ้โหนั่นเลยนี่ โอ้โห พี่นี่มันของปลอมปะเนี่ย ของจริงครับ ของจริงเหรอ พี่ให้มันกัดพี่โชว์หน่อยดิ เฮ้ย มันกัดปะเนี่ย ไม่กัดครับปิดปาก อ๋อปิดปากเยี่ยม เฮ้ยปิดปากแล้วอ่ะ มันก็น่ารักอ่ะเหมือนตัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ เอาบ้าต้องบอกตัวเงินตัวทองสิ
รูปไม่สวย
นี่ไง
Not afraid.
นี่ไง
Camera look at me.
โอ้โหแต่ตัวใหญ่นี้
ตัวใหญ่เท่กว่าว่ะ
โอ้โหพี่
ไม่มันต้องให้มันมึน
อ๋อต้องให้มันมึนใช่ไหม ถ้าสมมติไม่มัดปากนี่เป็นไงพี่กัดแดกกัดแหลกเลยฮะ โอ้โหนี่มึน จับอย่างนี้
ขอเทส
ให้มันเกาะแบบเฮ้ยเคยเห็นบ้างช่วงหนึ่งอ่ะที่เขาฮิตอะไรนะกิ้งก่าอีกัวน่าแบบพาดบ่า อาเทสโอ้โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น test จับลองจับก่อนโอ้ยโอ้ย มันดิ้นมันดิ้นเหรอพี่ Test
อย่าหันปาก
ไม่หันปาก โอ้จระเข้ฟาดหางโอ้ยฟาดหางฟาดหางคนดู อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ช่วยหนูจับนะเดี๋ยวมัน
พี่เหรอ โอ้ เกิดมาไม่เคยเห็นขี้จระเข้พี่ เป็นบุญนัก มันกินอะไรครับเนี่ย ไก่ครับกินไก่
ไม่อย่าโยน
อย่าโยนครับอย่าโยน โอ้โหตัวใหญ่ไม่กล้าวะไม่กล้าเหยียบ
แรงเยอะมาก
นี่ฮะ จับลูก พี่เลี้ยงมานานยังเนี่ยตัวเนี้ย
นานแล้วครับ
กี่ปีเนี่ยตัวเนี้ย
ยังไม่ถึงปีฮะ
ยังไม่ถึงปีเหรอแล้วตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่3 ปี
3 ปีเหรอตัวเนี้ย
5 ปี
5 ปีเหรอไหนขอสัมผัสตัว5 ปีหน่อย มันจะฟาดหางไหมเนี่ยพี่
ไม่ครับ
ตอนนี้มึนอยู่ใช่ไหม ที่พี่บอกทำมึนเนี่ย อ๋อ เยี่ยม แต่มันก็ชินกับคนแล้วมั้งนะ ต้องนวดแบบผ่อนคลาย เฮ้อ
เอาอะไรก็ได้
เอาวางเลยเหรอเฮ้ยมันจะฟาดปะเนี่ย
ไม่ฟาด นั่งตรงกลางเลย
มา
พี่นั่งตรงกลางนี้ก็ได้
โอเคโอเค มาเลย ครับ อ๋อต้องหมุน <laughs> ต้องหมุนก่อนนะ ว้าว สัตว์เลี้ยงแสนรักอ่ะ
เอากลับบ้านไหม
ทานน่าสนใจอยู่
เอากลับบ้านไหม
โอ้โห แบบต้องคอยให้ความรักความอบอุ่นแก่มันนะแล้วถึงจะ
จุ๊บปากจุ๊บปาก
ไม่ถึงอาจูบให้หน่อยดิ
คืออะไรไม่เอา
วายไม่เอาเลยเหรอโอ้โห โอ้โหนึกถึงซุปบ้องตัน เฮ้ยพี่นี่มันหนังแท้ๆเลยนี่หว่านี่มันหนังจระเข้นี่พี่
อยากได้กระเป๋าอ่ะ
อุ้มได้ไหมครับ
ได้ครับ
เหรอ
แต่ระวังมันสะบัดนะครับ
อ๋อมันสะบัดเหรอผมไม่เอา แค่ตัว
ดู เที่ยวมันโคตรยาว
เล็กอะยังแบบโหสะบัดแรงขนาดนั้น
แรงเยอะมาก
เกาท้องมันได้ไหมฮะไงท้อง
ได้ครับ
ได้ด้วยไม่เอาอะ ไม่กล้าเล่นไม่เอาอะ พูดไปงั้นแหละ
อุ้มเลยครับ
ฮะ กลัวหางมันนั่นแหละ
ไม่มันไม่ทำอะไรไม่ทำ พี่ยกมันลงเลย
ฮะยกมันลงไง
เอามันลงเลยล่างลงดึงมันลงเลย
ลงนะลูก
กระชากกระชากเลยครับ
กระชากต้องกระชากอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมองหน้าเหรอ แบบว่าที่เขาแสดงโชว์จูบจระเข้นะครับให้ดู
เอาหัวเข้า
ก็มี เฮ้ย มา เรียบร้อยเยี่ยมลองไหมฮะ
ไม่ค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะแบบเป็นสัตว์เอ้ย เคยเห็นในสารคดีเฮ้ย โอ้ ไม่ ไป เราไปกันดีกว่า ไม่เล่นจริงๆอ่ะ ไม่ลองจริงๆเหรอ ขอบคุณพี่มากฮะขอบคุณที่พาร์ทไทม์ใช่ไหมฮะนามสกุลสตาร์
มาทานด้วย
ไป โอ้ย น่ารักอ่ะ
อ๋อตัวนี้ที่เขาเอาขนไปทำใช่ปะ เฮ้ย
พี่วู้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย
ไอตัวนี้น่ารัก
น่ารักอะเหมือนแบบตุ๊กตาเหมือนในการ์ตูนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้ามันโตแล้วเขาจะถอนขนมัน
อ๋อ
จริง
เหรอ
เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
พี่แต่ถลกขนมันอ่ะ ถลก
ลามะอ่ะ
เรียกไงดีวะ ไอตัวคอยาวๆใช่ปะ
เออที่ราชบุรีมีอ่ะ
เออ ที่กรุงเทพก็มีใกล้ๆ3 วัน 2 คืน
เหมือนลา
เนาะ
แต่คอยาว
อืม
อ๋อ
เออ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 
มีขายทั่วประเทศเลยนะพี่ เอ้ย
แกะเฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยหนีละหนีละหนีละเดี๋ยวแม่ตีตายเลยอ๋อเข้าเองเลย ไป ขอบคุณมากฮะ โอ้พี่ครับถ่ายรูปตัวนี้ใช่ไหมฮะ ถ่ายกับเสือตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้ ดูดิผู้คุมต้องมีเท่าไหร่4-5 คนดูเขาล็อกไว้เลย กลัวเข้าไปทำร้ายเสือ
โอเคโอเคเรียบร้อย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 
ตาย โอ้โหทำไมอย่างนี้ไม่กลัว ไม่กลัวเลยเหรอ
เออ ลองเฉย
กลัวปะ
น่ากิน
แม่เสือสาว
นั่งนี่เลยครับ นั่งลงเลยครับโอเค
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับนั่งเลยครับมันเสียงดังเฉยๆมันไม่ทำอะไรหรอกครับ จับได้ครับ ไม่ทำอะไรใครหรอก มันร้องดัง
เป็นเด็กนี้นะลูก โอ้โห นี่ผมได้สัมผัสมาแล้วฮะเสือ ใหญ่ด้วย
นายใหญ่
พี่ครับตัวนี้มันดุป่ะพี่ ไม่ดุเลยพี่ทำไมพี่มาคุมทั้ง 4-5 คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบเลยดัง
นี่เหรอที่ต้นแบบของเสือโฮ่ง เรา เสือโคร่งเสือโคร่งนะครับ ไม่ใช่เสือโฮ่ง แต่น่ารักเนาะ เนี่ยโหถ้าเกิดเมย์เลี้ยงได้นะ ถ้าตอนนั้นอ่ะ
มดกัดตายก่อน
เสียใจด้วยนะครับที่ลูกเสือตัวนั้นได้ตายจากไป
ดีแล้วถ้ามันไม่ตายมันจะตายก่อน
<laughs>
เสือ สัตว์ที่ดุร้ายและน่ากลัวที่สุด แต่เมื่อลองสัมผัส กลับพบว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นเพียงสัญชาตญาณเพียงเท่านั้นเอง เหมือนกับการเที่ยวกับเพื่อนใหม่ในครั้งนี้ กลับทำให้ผมรู้สึกประทับใจและเพิ่มสีสันมากกว่าที่เคย จนพบกับความสุขเช่นเดียวกับการเที่ยวกับเธอคนนี้ ขอบคุณสวนเสือศรีราชา และ GMMZ ครบทุกความต้องการเรื่องทีวีดาวเทียม ที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม
ไม่ต้องมายุ่งกับเรา จะไปไหนก็ไปไป อยากอยู่คนเดียวอ่ะ บอกให้ไปไงอยากอยู่คนเดียว
ระหว่างที่รอเขา ให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหม เพื่อไว้ว่าเธอต้องการอะไร ก็อยู่คนเดียวจะไม่ไหว